ซินเจียอยู่อีซินยี่ว่าใช้สวัสดีปีใหม่ครับ มาพบกับ Browny Rocket และบริษัท Generation Digital Technology ครับ วันนี้เรามาสวัสดีปีใหม่กัน ทั้งปีใหม่ไทยและปีใหม่จีนครับ เพื่อที่จะส่งของขวัญสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทุกคนครับ วันนี้เราได้เตรียมจัดส่งของอุปการะคุณให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของเราครับ โดยเราได้ทำการออกแบบทำขึ้นมาเฉพาะเลยนะครับ เป็นสินค้าที่มีความแตกต่างกันถึง สาม รูปแบบด้วยกันครับ เพื่อให้ลูกค้านำไปใช้งานด้วยความสวยงามและเหมาะสม ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวครับ มันทำให้เกิดประโยชน์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันคืออะไรครับ ตัวนี้มันเป็นเหมือน เอ่อ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นถ้วยรางวัลเกียรติประวัติชื่อบริษัทของลูกค้าครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นชื่อ ลูกค้าที่ได้ซื้อของจากเราไปครับ แต่มันก็มีไฟแสงสว่างขึ้นมารอบๆด้วย แล้วไฟแสงสว่างเนี่ยมันมีรูปแบบให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ รูปแบบนะครับ เราสามารถทัช เพื่อเลือกรูปแบบของไฟติดขึ้นมาได้ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนสีตาม รูปแบบที่เรากดด้วยการทัชครับ เราจะให้เห็นถึงเทคโนโลยีของเรา ส่งมอบให้กับลูกค้าครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ไฟตัวนี้มันมีประโยชน์มากๆ ไม่ใช่แค่ประดับสวยงามบนโต๊ะครับ เวลาเราเคลื่อนไหวเข้ามา ไฟมันถึงจะติดครับ มันจะติดตามการเคลื่อนไหวของเราครับ และก็จะส่งข้อมูลระหว่าง ที่มีอยู่แต่ละตัวเนี่ยให้ติดพร้อมๆกันได้ด้วยครับ รวมทั้ง ตัวนี้ มีเจ๋งกว่านั้นครับ อยากให้ลูกค้าได้เห็นว่า เออเฮ้ยมันดียังไง มาดูตรงนี้ครับ มันต่อสายชุด อ่า ยู เอส บี C ใช้ C อยู่นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ไฟดับครับ ตัว ป้ายตัวนี้ มันจะติดให้เรา เห็นไหมครับ โดยอัตโนมัติครับ เป็นไฟสำรองฉุกเฉินในบ้านได้ด้วยครับ ผมอยากให้ลูกค้ารับไปแล้วเนี่ย นำไปใช้งานจริงๆครับ เพราะถ้าเราเอาไปไปประดับเนี่ย บางครั้ง มันก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ประดับแล้วมันก็เบื่อได้ใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นไฟฉุกเฉินให้เราได้ เวลากลางคืน มันจะติดขึ้นมาเป็นไฟฟ้าแสงสว่างให้กับเราครับ ไว้ตามผนังหรือโต๊ะทำงานเพื่อทำให้เรามองเห็นความสว่าง ความสว่างเนี่ยสูงมากๆนะครับ ถ้าเราปิดไฟแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นไฟสีขาวสว่างสวยงามเลยครับ โดยมีไฟบอกข้างบนครับว่าเป็นระบบไฟสำรองไฟสีฟ้าจะติดครับ ถ้าไฟกลับมาติดตามปกติ สมมุติว่าไฟกลับมาติดตามปกติครับ ระบบ ก็จะกลับมาทำงานในโหมดปกติครับ ก็จะเปลี่ยนสีได้ ตามปกติเช่นกันครับ ตัวนี้จะมีแท่นวางให้ยึดครับ รวมทั้งถ้าเราไม่ยึดบนแท่นวาง เรายังสามารถ เอาอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ที่แถมให้กับลูกค้าเนี่ยเอาไปติดบน แผ่นป้ายเนี่ยได้เลยทันทีครับ อย่างตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวรางให้กับลูกค้าไปครับ เราสามารถเอารางตัวเนี้ย ไปติดตรงผนังตรงจุดไหนของบ้านก็ได้ครับ โดยก็คือเราสามารถเอาแผ่นเนี้ยแปะเข้าไปที่ด้าน ใดด้านหนึ่งครับ มันมีสองด้านใช่ไหมครับ เราเลือกได้ว่าจะเอาด้านไหนเป็นด้านที่แปะเข้าผนังครับ และเอาอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปติดตรงผนัง แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี Type C เข้ากับตัวป้ายตรงตำแหน่งปกติครับ แล้วก็เอาป้ายตัวนี้ไปแปะตามเสาหรือตามบันไดตามที่เป็นจุดอับ เพื่อที่เราไม่ต้องเป็นต้องเปิดไฟตอนกลางคืนครับ เราเดินผ่านมาตัวป้ายตัวนี้มันก็จะติดให้สวยงามด้วย แล้วก็เกิดประโยชน์ด้วยครับ รวมทั้งถ้าเกิดไฟดับตัวป้ายก็จะติดให้ตอนกลางคืน เป็นระบบอัตโนมัติครับ มันดีและมันสวยงามด้วยใช่ไหมล่ะ เนี่ยคือของ สมบูรณ์แบบที่เรา ส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคนครับ มาดูแบบที่สองกันครับ ตัวนี้จะเป็นแบบที่สองครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเดียวกันครับ โดยจะเป็น เหมือน ถ้วยเหมือนป้าย ตัวนี้จะไม่สามารถถอดได้ เหมือนตัวนี้นะครับ จะเป็นวางบนไว้บนโต๊ะเลย แล้วก็จะมีสลัก อวยพรลูกค้าแล้วก็ชื่อของบริษัทลูกค้าครับ แต่ก็สามารถทัชและเปลี่ยนระบบไฟได้เหมือนกัน เราสามารถเปลี่ยนสี ป้ายด้วยการทัช ด้านบนครับ เห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ โดยตัวนี้ก็จะติดลักษณะทำงานเหมือนกันครับ มีการเคลื่อนไหว ไฟก็จะติดขึ้นมาครับ และถ้าเกิดไฟดับ ลองดูนะครับ ไฟดับ จะเป็นลักษณะของกล่องแบบนี้ครับ แล้วเราก็นำ สายไฟ นี่นะครับ โอเค ยื่นอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเป็น แบบให้เราครับ วิธีการใช้งาน ดี ไอ วาย ไม่ยากเลยครับ เพียงแต่ต่อไฟเลี้ยงเหมือนกับ ทุกตัว ตามระบบเลยครับ ไฟมันก็จะติดขึ้นมาครับ มี motion sensor อยู่ด้านหน้าเหมือนกันครับ เชิญมาตรงนี้ครับ แล้วเราก็เอาไฟนะครับ มาพาดตามตัวได้ครับ เข้ามาใกล้ๆครับ เข้ามาใกล้ๆ สายตึง สายตึง อ่า มาเป็นไฟประดับตัวครับ นี่ครับ เออ เดี๋ยวเราก็เลือก เป็นหิ่งห้อยเลย อ่า นี่ อ่ะ อ่ะ ของไว้ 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 เสร็จแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนสีไฟด้วยการทัชแบบเดียวกันครับ ผมลองกดทัช เห็นไหมครับ เอาเป็นสีอะไรดี สีแดงเนาะ ให้เข้ากับเทรน สีแดง แลบลิ้นด้วยนะ อ๋อ ไม่ใช่ละ เราตรุษจีนนะครับ ตรุษจีน ไม่ใช่นะ อ่า อันนี้ rainbow rainbow นี่ก็คือเป็นลักษณะแบบเดียวกัน ไฟตัวนี้มีประโยชน์อะไรครับ ไฟตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แต่ผู้ใช้ก็ต้องประยุกต์การใช้งานตามประโยชน์ของมันครับ อย่างเช่น เราเอาไฟตัวนี้ ไปติดตรงไหนดี ในห้องน้ำก็ได้ครับ เรายังไม่ได้เปิดไฟ เราสามารถเอาไฟตัวนี้ไปติดในห้องน้ำ เมื่อมีการเคลื่อนไหว ไฟมันก็จะติด ติดตามชักโครก อ่างล้างหน้า ประตูห้องน้ำ ไฟมันก็จะติดเป็นไฟแสงสว่างให้กับเรา ยังมีจุดติดได้อีกอย่างเช่น ตามจุดเลี้ยว มุมบันได เพื่อเวลาขึ้นบันไดหรือลงบันไดเนี่ย ไฟมันก็จะติดให้เราเห็นเวลายามค่ำคืน ทำให้เราประหยัดไฟแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟบันไดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไฟในห้องนอนครับ สมมุติว่าเรานอนหลับอยู่แล้วเรามีตื่นขึ้นมากลางคืนมีการเคลื่อนไหว เราต้องหาสวิตช์ไฟใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องหาสวิตช์ไฟ เราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะ เอาไฟตัวนี้ไว้ในห้องนอนแล้วให้มันติดขึ้นมา ให้เราได้เห็นตรงขอบเตียงหรือตามโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยทันทีครับ รวมทั้งยังสามารถติดได้ตามจุดลานจอดรถ เพื่อดูขอบเวลารถถอยเข้ามาเนี่ย เราจะรู้จุดสิ้นสุดหรือไฟประยุกต์ใช้งานได้สารพัดรูปแบบเลยครับ เดี๋ยวเราก็ลองติดประยุกต์การใช้งานให้ลูกค้าดูกันครับ ตัวนี้ก็ส่งมอบไปกับลูกค้าเช่นเดียวกันครับ รวมทั้งมันก็มี นี่ครับ เป็นไฟฉุกเฉินครับ ดูให้ดี ผมทำการขอดครับ ไฟก็ยังติดเพื่อเป็นไฟฉุกเฉิน ยามค่ำคืนได้เช่นเดียวกันครับ ไฟกลับมาติดเนี่ย มันก็จะทำงานเหมือนเดิม เหมือนกับตัวป้ายพวกนี้ทุกอย่างครับ แต่อันนี้เน้นลูกค้าที่เอาไป ดี ไอ วาย ครับ ครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าครับ ให้ได้เห็นถึงว่าเรามี เทคโนโลยีหรือพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้นำไปประยุกต์การใช้งาน หรือว่าเวลาลูกค้าเนี่ย มีไอเดียหรือมีงานยากๆ งานที่ลูกค้าคิดไม่ออก ซึ่งมันจะมีคำพูดเสมอกับ กับตัวบริษัทของผมเองนะครับ กับตัวผมเองว่า หาใครทำงานให้ไม่ได้ งานอะไรที่ยากๆ งานอะไรที่คิดไม่ออก หรือรูปแบบงานที่เราไม่เข้าใจ มาถามบริษัท Generation หรือมาถาม Browny Rocket เขาจะทำให้เราได้เสมอ ซึ่งมันเป็นความภูมิใจให้กับตัวบริษัทของผมครับ เราก็เลย ถือโอกาสนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ มอบให้กับลูกค้าที่ไว้วางใจเราครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง และเงินทองไหลมาเทมาในปีใหม่นี้ครับ สวัสดีครับ เข้าไปดูกันได้ใน Shopee นะครับ บ๊ายบาย